เพื่อนๆเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็เทรวมกันไปเลยใช่ไหมกว่าจะได้ทานกี่นาทีเนี่ย <laughs> กี่นาทีเพื่อนๆเดี๋ยว stop ไปก่อน เลยดีกว่าเนาะนั่งในรถเย็นๆนี่แหละเพื่อนๆเพื่อนๆเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็เทรวมกันไปเลยใช่ไหมจ๋า ซื้อมาอีกแล้ว ของทอด <laughs> เลิกงานมา
คลิปนี้แค่นี้นะเพื่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ อันนี้ก่อนเลยขอทานอันนี้ก่อนเลยเนาะ ขอทานของทอดก่อน นะขอทานของทอดก่อน
จิ้มเขาอร่อยดีเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆ
อร่อยอยู่
จิ้มเขาอร่อยดีเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆ
เพื่อนได้อะไรทานกันเนาะอย่างน้ำจิ้มผูกมาเรียบร้อยแล้ว ชอบมากค่ะเพื่อนเนาะ ไปเดินตลาดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นตาเนาะไปเดินตลาดมาก็จะน้ำจิ้มผูกมาเรียบร้อยแล้ว ชอบมากค่ะเพื่อนเนาะ ไปเดินตลาดก็จะประมาณนี้แหละค่ะขออนุญาตใส่แว่นตาเนาะไปเดินตลาดมาก็จะ ลูกชิ้น น้อยนาเยอะเยอะเลยน้อยนาพริกนะคะพริกขี้หนู
ทำอย่างนี้ทุกทีหิวตลอดอ่ะ
หางานส่งด้วยเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านจังเลยอะ นาว ข้าวเปล่าข้าวเหนียวนะคะนี่แหละค่ะแต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ อันนี้ก่อนเลยขอทานอันนี้ก่อนเลยเนาะ ขอทานของทอดก่อน นะขอทานของทอดก่อนจะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆของเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแยะ เห็นนู่นก็อยากทานเห็นนี่ก็อยากทานนะแต่สุดท้ายทานไม่หมดหรือเปล่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ
คลิปนี้แค่นี้นะเพื่อนเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ อันนี้ก่อนเลยขอทานอันนี้ก่อนเลยเนาะ ขอทานของทอดก่อน นะขอทานของทอดก่อนจะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆของเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแยะ เห็นนู่นก็อยากทานเห็นนี่ก็อยากทานนะแต่สุดท้ายทานไม่หมดหรือเปล่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะเดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะโขลกน้ำพริกกะปิเนาะใบกะเพราเนี่ยจะผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูเนาะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมานะคะ
เนี่ย
พี่สนิทก็ทานขนมก่อน ซื้อมาเขาเรียกแม่บ้านอาหารอะไรนะ แม่บ้าน แกะถุงอะไรแม่บ้านถุงแกะ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะ อร่อยอยู่จ้ะ ซื้อมาอีกแล้ว ของทอด <laughs> เลิกงานมาน้ำจิ้มผูกมาเรียบร้อยแล้ว ชอบมากค่ะเพื่อนเนาะ ไปเดินตลาดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นตาเนาะไปเดินตลาดมาก็จะลองกองมาซื้อน้อยหนามาชอบทานอีกแล้วเนาะ คิดถึงจะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆของเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแยะ เห็นนู่นก็อยากทานเห็นนี่ก็อยากทานนะแต่สุดท้ายทานไม่หมดหรือเปล่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะนี่อะไรนี่หมู ไปผัดกะเพราหมูเย็นนี้เนาะ นี่ขนมเดี๋ยวทานเดี๋ยวนี้แหละ รีวิวก่อนไปซื้ออะไรมากะปิมันเดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะโขลกน้ำพริกกะปิเนาะ ใบกะเพราเนี่ยจะผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูเนาะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมานะคะแต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ อันนี้ก่อนเลยขอทานอันนี้ก่อนเลยเนาะ ขอทานของทอดก่อน นะขอทานของทอดก่อนนาว ข้าวเปล่าข้าวเหนียวนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็เทรวมกันไปเลยใช่ไหม ลองกองมาซื้อน้อยหนามาชอบทานอีกแล้วเนาะ คิดถึงจิ้มเขาอร่อยดีเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆหวานๆมาเขาเรียกแม่บ้านอาหารอะไรนะ แม่บ้าน แกะถุงอะไรแม่บ้านถุงแกะ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะมาเขาเรียกแม่บ้านอาหารอะไรนะ แม่บ้านแกะถุงอะไรแม่บ้านถุงแกะ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะ จะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆของเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแยะ เห็นนู่นก็อยากทานเห็นนี่ก็อยากทานนะแต่สุดท้ายทานไม่หมดหรือเปล่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะจะได้ทานกี่นาทีเนี่ย <laughs> กี่นาทีเพื่อนๆ เดี๋ยวสต็อปไปก่อน เลยดีกว่าเนาะนั่งอยู่ในรถเย็นๆนี่แหละเพื่อนๆ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะร้อนมาก ได้ของกินเยอะเลย ซื้อมาใบกะเพรา แล้วก็หน่อไม้นะคะเพื่อนๆลองกองมาซื้อน้อยหนามาชอบทานอีกแล้วเนาะ คิดถึงจ้ะ ซื้อมาอีกแล้ว ของทอด <laughs> เลิกงานมาจ้ะ ซื้อมาอีกแล้ว ของทอด <laughs> เลิกงานมาอย่างนี้ทุกทีหิวตลอดอ่ะ หางานส่งด้วยเนาะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะร้อนมาก ได้ของกินเยอะเลย ซื้อมาใบกะเพรา แล้วก็หน่อไม้นะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มผูกมาเรียบร้อยแล้ว ชอบมากค่ะเพื่อนเนาะ ไปเดินตลาดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ขออนุญาตใส่แว่นตาเนาะไปเดินตลาดมาก็จะเดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะโขลกน้ำพริกกะปิเนาะใบกะเพราเนี่ยจะผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูเนาะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมานะคะเดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะโขลกน้ำพริกกะปิเนาะใบกะเพราเนี่ยจะผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราหมูเนาะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมานะคะเราจะได้ทานกี่นาทีเนี่ย <laughs> กี่นาทีเพื่อนๆ เดี๋ยวสต็อปไปก่อน เลยดีกว่าเนาะนั่งอยู่ในรถเย็นๆนี่แหละเพื่อนๆ อร่อยอยู่อย่างนี้ทุกทีหิวตลอดอ่ะ หางานส่งด้วยเนาะ มาเขาเรียกแม่บ้านอาหารอะไรนะ แม่บ้าน แกะถุงอะไรแม่บ้านถุงแกะ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะอย่างนี้ทุกทีหิวตลอดอ่ะ หางานส่งด้วยเนาะ มาเขาเรียกแม่บ้านอาหารอะไรนะ แม่บ้าน แกะถุงอะไรแม่บ้านถุงแกะ <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนาะนี่อะไรนี่หมู ไปผัดกะเพราหมูเย็นนี้เนาะ นี่ขนมเดี๋ยวทานเดี๋ยวนี้แหละ รีวิวก่อนไปซื้ออะไรมากะปิมันเพื่อน เพื่อนได้อะไรทานกันเนาะเย็นเนี่ย พี่สนิทก็ทานขนมก่อน ซื้อเพื่อนๆเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็เทรวมกันไปเลยใช่ไหม แต่ลูกชิ้น น้อยนาเยอะเยอะเลยน้อยนาพริกนะคะพริกขี้หนู แต่ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ อันนี้ก่อนเลยขอทานอันนี้ก่อนเลยเนาะ ขอทานของทอดก่อน นะขอทานของทอดก่อนเพื่อนๆเนาะ น้ำจิ้มแล้วก็เทรวมกันไปเลยใช่ไหม
เพื่อน เพื่อนได้อะไรทานกันเนาะเย็น
นี่อะไรนี่หมู ไปผัดกะเพราหมูเย็นนี้เนาะ นี่ขนมเดี๋ยวทานเดี๋ยวนี้แหละ รีวิวก่อนไปซื้ออะไรมากะปิมันนี่อะไรนี่หมู ไปผัดกะเพราหมูเย็นนี้เนาะ นี่ขนมเดี๋ยวทานเดี๋ยวนี้แหละ รีวิวก่อนไปซื้ออะไรมากะปิมะนาว ข้าวเปล่าข้าวเหนียวนะคะนี่แหละค่ะนาว ข้าวเปล่าข้าวเหนียวนะคะนี่แหละค่ะ
ลองกองมาซื้อน้อยหนามาชอบทานอีกแล้วเนาะ